สวัสดีครับ ผมไอจาก AiiT คลิปในวันนี้เรามีกับ Tablet ไซส์ 12 นิ้วเลยครับ ในราคาที่กระชับมิตรมากๆ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายดายจริงๆครับ นอกจากเรื่องของราคาที่ดีแล้ว นี่คือ Tablet ที่มาพร้อมกับสีสันหน้าจอ เรียกได้ว่าเที่ยงตรงมากๆ และมาพร้อมกับฟีเจอร์ช่วยถนอมสายตาเราในการใช้งานในช่วงแสงดีและก็แสงน้อยไปพร้อมกันเลยครับ Tablet ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่คือ HONOR Pad 9 น้องไซส์เบิ้มในราคากระชับมิตร ไปรับชมรีวิวกันครับ HONOR Pad 9 Tablet จอไซส์เบิ้มกับแผงหน้าจอ IPS LCD ในอัตราส่วน 16:10 ขนาด 12.1 นิ้ว และนี่คือหน้าจอ 10 บิต ที่เป็นความลับของสีสันหน้าจอที่สวยงาม เที่ยงตรง เกินกว่าที่เราสามารถหาได้ใน Tablet ราคาใกล้เคียงกัน และมีความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 2.5K refresh rate 120 Hz ความสว่างหน้าจอสูงสุด 500 นิตครับ นอกจากนี้เขายังมีฟีเจอร์ช่วยถนอมสายตาผ่าน Dynamic Dimming Display และ Circadian Night Display ให้เราสามารถใช้งานหน้าจอ HONOR Pad ตัวนี้ได้อย่างเต็มอิ่มทั้งช่วงสภาวะแสงดีและแสงน้อย นอกจากนี้นะครับ HONOR Pad 9 เนี่ยเขายังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่แถมมาให้เป็น HONOR Choice Pencil ความดีงามของดินสอ HONOR Choice Pencil ตัวนี้ก็คือเขารองรับแรงกดมากถึง 4,096 ระดับ และตัว Choice Pencil ยังมีปุ่ม shortcut ที่เราสามารถดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนโหมดระหว่างการใช้เป็นปากกา หรือใช้เป็นยางลบในการใช้งานได้อีกด้วย แต่วิธีการชาร์จและการเก็บของ HONOR Choice Pencil ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถนำ HONOR Choice Pencil มาแปะยึดติดกับตัว HONOR Pad 9 ได้ครับ ถึงแม้ว่า HONOR Pad 9 เนี่ยเขาจะใช้วัสดุตัวเครื่องเป็น Unibody เฟรมและฝาหลังใช้วัสดุชิ้นเดียวกัน และแถมเป็นวัสดุอลูมิเนียมด้วย แต่ไม่มีการฝัง magnetic มาให้ตามขอบเครื่อง หรือว่าด้านหลังเครื่องครับทำให้เราไม่สามารถนำดินสอมาแปะเจ้า Tablet ตัวนี้ได้ในการใช้งาน วิธีการพกพาก็คือเราต้องนำดินสอตัวนี้เก็บใส่กระเป๋าดีๆ ไม่งั้นหายง่ายแน่นอน ส่วนการชาร์จนะครับ HONOR Choice Pencil ต้องชาร์จผ่านสาย USB Type C พอร์ต USB Type C ด้านบนตรงนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ Wireless Charge หรือ Magnetic Charge ได้นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งการใช้งานที่หงุดหงิดเล็กน้อยครับ และอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ HONOR Pad 9 มีนะครับ ก็คือตัวเคสครับ ซึ่งตัวเคสเนี่ยเขามีขาตั้งให้เราด้วยนะ วิธีการใช้งานก็ ใช้เป็นตัวล็อกแก๊ปเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เป็นการเชื่อมต่อผ่าน magnetic เช่นเดิมครับ เราสามารถปรับขาตั้งใช้เป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้เป็นแนวนอนเอียงลงมาองศาสำหรับการวาดรูปก็ถนัดเช่นกันครับ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งในการใช้งาน HONOR Pad 9 ตัวนี้กับตัวเคสที่มี cover อย่างนี้มาให้ คือเวลาที่เราเอา ตัว cover ปิดเข้าไปเนี่ย หน้าจอด้านในของ HONOR Pad 9 เขาไม่ปิดให้นะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยก็ไม่มีการฝังแม่เหล็ก แล้วก็ตัวเคสเป็นโพลีคาร์บอเนตธรรมดาเลยครับ ไม่มีการฝังแม่เหล็กมาให้ วิธีการใช้งานก่อนที่เราจะปิด cover ลงไปนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม power เพื่อปิดหน้าจอก่อนนะ ไม่งั้นเกมแน่นอน ก็เตือนไว้นิดนึงสำหรับใครกำลังหา HONOR Pad 9 ไปใช้ วิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะแบบมีข้อหงุดหงิดนิดนึงนะครับ ทั้ง cover case แล้วก็ตัวดินสอก็ตามในการพกพานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์เสริม ส่วน performance ในการใช้งาน HONOR Pad 9 ตัวนี้ บอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบแป๊บนึง ปลดล็อกหน้าจอก่อน ผมชอบจริงๆครับ นี่คือ Tablet ที่ผมประทับใจหนึ่งตัวที่ใช้งานมาเลย ไม่ได้เพราะว่าเขาแรงโอเวอร์นะ แต่เพราะว่าทุกอย่างอะ SoC มันเพียงพอในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ใช้ multitasking ก็เพียงพอ ใช้ในการเล่นเกมก็เพียงพอ และตัวเครื่องก็ไม่ได้ร้อนด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆครับ ด้วยความที่เขาเลือกใช้ SoC ภายในเป็น Snapdragon 6 Gen 1 ครับ มันแรงแรงประมาณอยู่ระดับ Snapdragon 7 Series พวก 7s Gen 2 ใกล้เคียงเกือบเท่าประมาณนั้นเลย หรือประมาณ 7 Gen 1 เท่าๆกันประมาณนั้นเลยครับ จะแตกต่างกันตรงเรื่องของ GPU นิดนึงครับ แต่เรื่องของ performance และการประหยัดพลังงานเนี่ย ผมว่าเขาทำได้ดีมากๆ ใน Snapdragon 6 Gen 1 ตัวนี้ บวกกับระบบปฏิบัติการที่เลือกใช้งานเป็น Android 13 OS ครอบทับด้วย Magic OS 7.2 ที่ให้ประสบการณ์ในการใช้งานค่อนข้างดีครับ ทั้งการใช้งานแอปต่อแอป สลับแอปไปมา หรือการเปิด multitasking การเปิด multi windows ต่างๆ ทำออกมาได้อย่างครบรสในการใช้งาน เพราะตัวเครื่องเนี่ยเขามีแรมมาให้เราอยู่ที่ 8 GB สร้างแรมเสมือนไปได้อีก 8 GB ครับ ผ่านเนื้อที่ภายใน 256 GB เป็นเนื้อที่ภายในแบบ UFS 3.1 นะ ทำให้มันมีความลื่นไหลในการตอบสนองในการสร้างแรมเสมือนที่ดีมากๆครับสำหรับ HONOR Pad 9 ตัวนี้ และเรื่องสุดท้ายที่จะทำให้เราหลงรัก HONOR Pad 9 ตัวนี้ก็คือเรื่องของลำโพงครับ เพราะลำโพงของ HONOR Pad 9 มาพร้อมกับลำโพง 8 ตัวด้วยกันครับ การทำงานของลำโพง 8 ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าแบ่งได้อย่างฉลาดมากๆครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบเสียงทุ้มเสียงที่มันแน่นๆใช่ไหมเขาใส่ลำโพงเสียงทุ้มเสียงแน่น ถ้าเกิดเราวางนอนอย่างนี้นะครับลำโพงด้านซ้ายด้านขวา 4 ตัวฝั่งละ 2 เนี่ยขับเสียงทุ้มทั้งหมดเลย สะใจสะใจคนชอบเสียงทุ้ม และเขาใส่เสียง แหลมมาแบบจางๆให้เราทำให้เวลาที่เราฟังเพลงดูหนังสตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าใช้ในการเล่นเกมมันเต็มอรรถรสมันได้feeling ที่ยอดเยี่ยมเกินกว่าที่แบบว่า Tablet หลายๆค่ายจะให้เราได้ก็คือลำโพงเสียงแหลมอีก 4 ตัวที่อยู่ทางด้านล่างของตัวเครื่องตามขอบขอบฝั่งนี้ 2 ขอบฝั่งนี้อีก 2 ครับ มันเป็นอะไรที่เติมเต็มประสบการณ์ในการฟังเพลงในการดูหนังดูซีรีส์จริงๆ กับ HONOR Pad 9 ตัวนี้ครับ นี่ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดที่เราจะได้จาก HONOR Pad 9 ทั้งเรื่องของหน้าจอ performance แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่หงุดหงิดนิดนึง แล้วก็ลำโพงที่ดีดีดีแบบดีเวอร์ครับสำหรับ HONOR Pad 9 ตัวนี้ครับสำหรับรีวิว HONOR Pad 9 ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครมีอะไรสงสัยอยากคุยกันก็คอมเมนต์คุยกันแลกเปลี่ยนได้ครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกด ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ